ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราพบกับผมในฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมใน เอ็ม ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อแล้วนี่มิสเตอร์มิสเตอร์ <coughs> แป๊บนึงแป๊บนึง มิสเตอร์ แซด เอฟ จี Gamer นะครับผมวันนี้จะลองจะเล่นไหมครับเอาชีวิตเราผมทำภาพไปคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมาเริ่มใหม่ ก็ขอเป็นเขียนเป็น part ที่สองแล้วกันเดี๋ยวผมจะเอาโหมด channel สอง channel ไปดูกันเลยเดี๋ยวก็รู้กันเองว่าผมจะโหมด channel ไหนนะครับโอเคเข้าไปเลย รอแป๊บนึง นานมากเลย จะมานะครับ มาดูหน้าจอกันก่อนนะครับ เนี่ยยัง ไม่มาอีกแล้วเนี่ย ก่อนครับ เดี๋ยวครับ อ่ะมาละ รอแป๊บหนึ่งอ่ะ เอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราภาพโหลด นะครับ ผมได้ไปเจอหมู่บ้านมิซีแล้ว เดินเดินเดิน ชวบมาหมู่บ้านน้องเต้คือบ้านของผมนอนก่อน นอนก่อนผมได้เจอเพชรสิบเม็ดนั่นเองแค่นี้เอง เดี๋ยวเราจะทำชุดฟอลิก่อนเฮ้ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับผมเปิดหมอบนะ ตอนนั้นผมจะโดนซอมบี้ฆ่าแต่โชคดีนะครับอ่านี่ไงปิดอยู่ อ้าว เอ็ม ซี Master ไม่ใช่ตัว pickaxe นะครับ ก็ใครจะเรียกตัว pickaxe ก็เรียกไปผมเรียก เอ็ม ซี Master ครับ เพราะมันชื่อ เอ็ม ซี Master เฮ้ย ฉันจะไม่โกงอะไรทั้งสิ้นโอ้ย มาเข้า เอ้า อ้าวเช้านี่ อืม อ่าทำฟาร์มไหมหนู ดีมาก เอ็น พี ซี จะทำฟาร์มได้นะภาคนี้เดี๋ยวใครอยากได้ลิงก์ภาคนี้เดี๋ยวผมบอกนะว่าลิงก์ จะเป็นภาคอะไรศูนย์จุดสิบหกจุด ไม่ใช่ Minecraft Production เวอร์ชันศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์นะครับเอ้ยจุดสองไม่ใช่จุดศูนย์ดิจุดศูนย์มันเก่าไปแล้ว เดี๋ยววันไหนผมจะแจกจุดสิบเจ็ดจุด ศูนย์บิวสองนะครับ โอเค นี่ไม่ได้เข้าต้องการเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวนะ ขออะไรสักอย่างได้ปอ ขออะไรสักอย่างได้ไหม ไปเหมือนกันไป แต่ขอทำชุดก่อนเลยก่อน นี่ อันนี้ เดี๋ยวไม่รู้พลาดไหนผมจะทำชุดเกราะ ไป ขอทองให้นะเพชร เดี๋ยววันนี้จะไปหาเพชรกันต่อเอาไปแอคไป มามามา เก่ง ครับ นะเท่เลย เฟี้ยวฟ้าก็เทียมหมา เอามาเผาให้เลยให้หมด คลิปนี้ก็จะมีคำหยาบเล็กๆน้อยๆก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยววันไหนผมจะไปหา อี บี ซี สำรองนะครับ โอเคแล้วก็แล้วก็ทานทานอะไรสักนิดหน่อยๆ เอาไป สักแปดอัน เอ้ยสักเจ็ดอันดีกว่า โอเคก็พอแล้วสี่สิบหกอันอ่ะ ไปหนึ่งแปดแปดสองหก อ่าพอแน่ ไม่ต้องห่วง เอื้อ ว่าชอบ เต็มโอเค ทับท็อปไปสักหกสิบสี่แล้วกัน โอเค เอามาให้หมด อืม จิกมา โอเค ใช้ได้ ตอนนี้ซอมบี้ก็จะฆ่าเราไม่ได้แล้ว เดี๋ยวถ้ามีผงคงกระดูกจะทำฟาร์มของตัวเองทำใต้เหมืองไปเหมือนกัน หายมาน้อย เอาอาหารมาไหม ปฏิโทไม่มีอาหารด้วยนะ ปฏิโทโทถัง เราเฮ้ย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  นี่ โอ้ยหลีก อาหารจ้า อ่ะอะไร เออ เอามันไปก็ได้ ก็ได้กินอยู่ แต่มันไม่มีแครอทเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวกดแป๊บ อ่ะเห็นไหม เก็บมันไปก็ได้ เอามา เก็บอัน หมวก รองเท้า โอเค ใช่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีเหล็กอยู่สี่เหรอ ทำ pickaxe แป๊บ เหล็กหนึ่ง ทำดาบเหล็ก ไม่ได้ทำดาบ diamond โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โหแป๊บเดียวผ่านไปหกนาที โอเคไปลงเหมืองซะแล้ว โอเคก่อนเหล็กก็เต็มตัวแล้ว ผมจะถ่ายแค่สิบสี่วันนาทีเฮ้ยสิบสองเออเออพอ เดี๋ยวลงไม่ได้ นะครับเออเหมืองหาย เฮ้ย เหมืองหาย เป็นไปได้อย่างไร อ๋อ What the เออนั่นผมกบแล้วเนาะคนนี้ ตรงไหนดี ตรงไหนดี ตรงไหนดีอ่ะตรงนี้แล้วกัน นี่คือเหมืองของเรา อ่าอย่างเงี้ย เปลี่ยนเลยพุด รู้สึกว่าจะมืดแล้วนะ อ่ะมันนี้มันมืดเองอ๋อหันไม่ได้ ดู ทอดยังกับไม้จิ้มฟัน เดี๋ยวผมจะให้ มันอาจจะให้ลิงก์อีกอ่ะ ให้ลิงก์ texture pack ก็ resource pack ก็จะตามใจคุณเรียกนะครับ โอเคขุดไปขุดไปขุดไป มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย โอเคขุดไปขุดไป ขุดไป ขุดไป ไปขุดไปขุดไป นั่นไง เดี๋ยวมันจะเจอเหมืองเชื่อไหม คุณลงไปเรื่อยๆจะเจอเหมือง โอเคคุณไป นั่นไงซอมบี้ โอ้ยเสียงมึงต้องยืนที่ตายมากเลยนะซอมบี้แก แกเลยที่ตายอุ้ยแหลกความแหลกมาเยือนเลย เออความคือ ไปเนี่ยคงก็ไม่ตกไฟ ฟับ ตีไม่ได้ด้วยนะ อะไรวะเนี่ย creeper อืม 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 อืมเอาตีได้แล้ว โอ้ยโอ้ยเลิกเลย อ่ะกูกดยอกไม่กูจะไม่ได้ ฮะอุ้ย วิ มากันเป็นยวง เว้ยวิทแกอยู่ไหน โอ้อยู่นี่ วิทเหรอ เว้ยจะตายวิท โย เฮ้ย บอกแล้วเหมืองอันตราย ไปขุดเหมืองอื่นกันดีกว่า monster อย่างเยอะ ขับแบบ easy ด้วยโอ้โห แล้วของก็ไม่ใช่ของจะ ได้อะไรจากวิทย์มา redstone เดี๋ยวก็จะไปหาเหมืองขุดกันนะ เหมืองนี่อันตรายที่หาย กบแม่งเลยครับ โอเค ก็ไม่ได้มีคำหยาบนะ ก็ขออภัย หมดแล้วเหรอ ฮะ เฮ้ย เออกินราคาใหม่ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ โอเคจบข้างบนดีกว่า หยุด